ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงของคนลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นการทำนายโดย ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ โดยใช้ไพ่ยิปซีทำนายนะคะ รอบนี้แม่หมอขอใช้ไพ่ Green Witch Tarot ในการทำนายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนเมษในเดือน มกราคม 2564 นี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ The Oak King นะคะ ใบนี้นะคะ มุมกล้องแม่หมอก็จะแปลกๆนิดนึงนะคะ รอบนี้อุปกรณ์ในการถ่ายทำคลิปนั้นหายไปไหนไม่รู้หลังจากที่ไปเที่ยวมานะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ คนลัคนาราศีเมษค่ะ ไพ่ใบที่สองที่ประกบหน้าจะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ โอ้โห คนลัคนาราศีเมษในรอบนี้รู้สึกว่า มีความ แปลกๆอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันมีไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ดูไพ่ใบที่สามของคุณ ไพ่ใบที่สามของคุณเป็นไพ่ Knight of Items เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ นี่เป็นไพ่ของคนราศีเมษนะคะ ในเดือนมกราคม 2564 นะคะ ไพ่ใบที่สี่คนราศีเมษค่ะ เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ Four of Items สี่ดาบ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ ใบที่ห้าลัคนาราศีเมษ เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่หกค่ะ ลัคนาราศีเมษ เป็นไพ่ เก้าไม้เท้านะคะ Nine of Wands เก้าไม้เท้า ไพ่ใบที่ เจ็ดนะคะ ไพ่ใบที่เจ็ด 10 ดาบเลยค่ะ คนราศีเมษนะคะ10 ดาบ10 ดาบ เดือนมกราเกิดอะไรขึ้น ไพ่ใบที่แปดค่ะ The Tower The White Hand นั่นก็คือ The Tower นะคะ ไพ่ตึกพังนะคะ ไพ่ใบที่เก้าค่ะ ใบที่เก้าเป็นไพ่ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ใบสรุปค่ะ ใบสรุปเป็นไพ่ Page of Pentacles นะคะ ก็เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ Page of Pentacles นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลย สำหรับไพ่ของคนลัคนาราศีเมษในเดือนมกราคมนี้นะคะ เรียกว่าก็ค่อนข้างจะมีไพ่ที่ ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นหลายใบเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องมาทำนายในหลายๆแง่มุมนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ของคุณแล้วไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ The Oak King นั่นก็คือไพ่ แฮงแมนนั่นเองนะคะ คุณเรียกว่าในช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษนะคะ จะมีปัญหาหนักอกหนักใจหรือว่าอึดอัดใจในเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่ยังสามารถ move ไม่ได้โดยเฉพาะในเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความคิดอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถที่จะแบบต่อยอดทางความคิดอะไรได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะยังเรียกว่าหยุดนิ่งก็ได้นะคะ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางคนอาจจะมามีผลมาจากเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ได้นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ อาจจะมีเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ ความดันเบาหวานเกิดขึ้นหรือโรคเกี่ยวกับมดลูกช่องท้องก็ได้นะคะ ไพ่แฮงแมนเนี่ยมันเป็นไพ่ของ เรื่องของความผิดหวังด้วยนะคะ ใครที่ตั้งความหวังในเรื่องใดๆไว้ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการ ผิดหวังพลาดหวังเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะให้คุณเท่าไหร่นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียผิดหวังนะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของการบูชายัญด้วยนะคะ มันเหมือนกับเป็นการยอมเสียสละอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะได้มาซึ่งของอีกอย่างหนึ่งที่มีค่ามากกว่านะคะ บางคนนะคะอาจจะแบบ นำเงินนะคะ นำทรัพย์สินบางอย่าง ไป แปลเป็นตัวเงินก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินก็หมายถึงมีเหตุต้องเสียทรัพย์สิน เช่นขายที่ดินขายบ้านหรือจำนองทรัพย์สิน ซึ่งอยู่ในสภาวะที่จำเป็นต้องทำนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ความรักก็เป็นรักที่ผิดหวังทนทุกข์ทรมานนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจเลิกทั้งที่ยังรักแทบขาดใจก็มีนะคะ ถ้าไม่เลิกก็ต้องทนกันไป อีกนานเท่าไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วคุณอาจจะเรียกร้องอะไรหลายอย่าง มันอาจจะมี การเรียกร้องอะไรบางอย่างจากคุณเยอะเกินอะนะคะ อย่างเช่นว่าการที่คุณรักใครสักคนหนึ่งแต่คุณต้องทิ้งเพื่อนทิ้งชีวิตแบบเดิมๆของคุณ หรือว่าแม้แต่บ้านของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ บางอย่างนะคะสำหรับไพ่ แฮงแมนแล้วมันหมายถึงไพ่ของการรอคอยด้วยนะคะ การอดทนรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมันเหมือนการหยุดนิ่งนะคะ หนทางก้าวหน้าก็ยังมองไม่เห็นในช่วงนี้นะคะใครที่มีเรื่องของ การยกย้ายอยากจะย้ายที่ทำงานอะไรประมาณนี้ยังย้ายไม่ได้นะคะยังไม่มี โครงการหรือว่าไอเดียอะไรที่จะต้องย้ายในตอนนี้นะคะในด้านของการงานนั้นก็เรียกว่าธุรกิจการงานนะคะ เรียกว่า ทำอะไรก็ลำบากมันเหมือนกับว่าเรามีความสามารถแต่เราขาดโอกาสหรือว่าขาดจังหวะที่ดีเข้ามาส่งเสริมนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่า คนลัคนาราศีเมษต้องอดทนนิดนึงนะคะใครที่ทำงานราชการหรือว่างานอะไรบางอย่างอยากจะคิดโยกย้ายสถานที่ทำงานก็ คิดว่าคงต้องใจเย็นรอสักพักหนึ่งนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ อยู่เฉยดีกว่าอย่าดิ้นรนนะคะ ที่ต้องระวังก็คือโรคประจำตัวนะคะความดันเบาหวานท่านผู้หญิงก็มดลูกไม่ค่อยดีมีลูกยากแท้งลูกง่ายอะไรประมาณนี้ค่ะต้องระวังสำหรับคนราศีเมษนะคะเป็นช่วงที่คุณต้องอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ส่วนไพ่ประกบหน้าเนี่ยค่ะเป็นไพ่ High Priestess นะคะไพ่ High Priestess เนี่ยนะคะเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่ของเรียกว่าความลึกลับซับซ้อนนะคะลักษณะของอารมณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เข้าใจยากนะคะอารมณ์ไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจิตใจรวนเลอะไรประมาณนี้ค่ะอ่อนไหวนิดนึงนะคะ บางทีนะคะคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเรียกว่าอยากจะหยุดนิ่งอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ มีจินตนาการส่วนตัวสูงมีโลกส่วนตัวสูงในช่วงนี้นะคะก็เลยยังไม่อยากที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ดูหน้าไพ่ของคุณแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณหยุดนิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งที่4ของคุณก็เป็นไพ่4ดาบด้วยนะคะนอนพักอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามเรื่องของการงานด้วยนะคะ ช่วงนี้คนราศีเมษนิ่งอ่ะ เป็นความนิ่งที่เรียกว่าไม่อยากจะทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะไม่อยากจะ ทำอะไรเลยช่วงนี้มันเหมือนกับชีวิตคุณเหมือนกับเบื่อเบื่อ หรือว่ามีความรู้สึกว่า เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะแบบอยู่นิ่งๆก่อนในช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วความคิดของคุณเป็น Nine of Item นะ จริงๆแล้วคุณอยากบุกอยากลุยนะแต่เพียงแต่ว่าในสถานการณ์ช่วงนี้คุณบุกคุณลุยไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกับยังไม่มีโอกาสที่จะมาส่งเสริมคุณในตอนนี้นะคะแล้วดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาแล้วดาวประจำตัวของคุณนั้น มันย้ายเข้าภพวินาศนะคะ ตอนนี้มันก็ย้ายเข้าทับลัคนาคุณแล้วในเดือนมกราคมนะคะ เข้าทับลัคนาคุณเป็นเกษตรแล้วนะคะ เรื่องต่างๆมันน่าจะเริ่มขยับแล้วนะคะ แต่ก็ช่วงนี้ในเดือนมกราเรียกว่ายัง move ไม่ได้เต็มที่นะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีคนช่วยเหลือคุณอยู่นะ เพราะว่า High Priestess เป็นไพ่ผู้หญิง มันอาจจะมีผู้หญิงหรือว่าใครบางคนก็ได้นะคะ ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆนะคะ เป็นเพศหญิงนะคะ จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะดึงดูด ให้รายได้หรือว่า ให้มีการซื้อขายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ High Priestess เป็นไพ่ที่เรียกว่ามีเสน่ห์ ดึงดูดคนรอบข้างโดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการขายสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรประมาณนี้จะดีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคนลัคนาราศีเมษก็เรียกว่ามีผู้หญิงคอยให้การอุปถัมภ์นะคะ อุปถัมภ์แบบลับๆนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็เรียกว่ามีเสน่ห์ กับคนรอบข้างนะสำหรับคนราศีเมษนะคะ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของความรักซ้อนด้วยเหมือนกันถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไพ่ใบที่3ของคุณนะ เป็นความคิดของคุณ เป็นไพ่ อัศวินถือดาบ คุณอยากบุกอยากลุย คุณอยากต่อสู้ คุณอยากฝ่าฟัน อยากทำอะไรด้วยตนเอง แต่ว่าในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นโอกาสหลาย ๆ อย่างยังไม่อำนวยให้กับคุณนะคะ บางทีหลาย ๆ คนนะคะ การที่จะออกไปต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวของคุณเองเนี่ยลำบากนะช่วงนี้นะคะ บางทีคุณอาจก็ต้องพึ่งพาผู้หญิง หรือว่าใครบางคนก็ได้ที่ช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆนะคะ ตำแหน่งที่ 4 เป็นคนรัก คู่ครอง แฟนของคุณ ตำแหน่งครอบครัวของคุณด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้หยุดนิ่งเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่พักฟื้นนะคะ พักฟื้นร่างกายก็ได้ในบางคนบางท่านนะคะ แฟนหรือว่าภรรยาของคุณ สามีของคุณราศีเมษช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่า เป็นช่วงที่ต้อง หยุดพักผ่อนชั่วคราวนะคะ สงบจิตสงบใจนะคะทำจิตใจให้เยือกเย็นนะคะ หลีกเลี่ยงจากปัญหา ที่ปวดหัวทั้งหลายนะคะ เป็นช่วงเวลาของการพักฟื้นทางอารมณ์และสภาพร่างกายนะคะ โหก็เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สต็อปของคุณเลยนะ คนราศีเมษนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องพักฟื้นหลายๆคนจากเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ตำแหน่งที่5เนี่ยเป็น Eight of Chalices ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรียกว่า หลายคนจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีการเรียกว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะคะทำให้ความรักของคุณนั้น ออกมาทั้งที่ยังรักอะ่ะ มันอยู่ไม่ได้แล้วมันอึดอัดมันไม่ไหวอะไรประมาณนี้ในบางคนนะคะ อาจจะต้องเดินออกมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นความผิดหวังในเรื่องเป็นเรื่องของความผิดหวังนะคะสำหรับไพ่ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่6ค่ะ เรื่องของการย้ายเปลี่ยนแปลง การงานที่อยู่อาศัยนะคะ Nine of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของความหวาดระแวง แล้วก็เป็นการพินิจพิจารณาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของ หน้าที่การงานหลายๆ คนอาจจะ อยากเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่ายกย้ายตำแหน่งงานก็ได้นะ แต่ว่าในช่วงนี้ยังทำไม่ได้นะ เพราะว่าไพ่ Hanged Man ขึ้นเป็นตัวแรกของคุณเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็เรียกว่า ยังไม่ส่งเสริมเท่าไหร่อ่ะ เป็นไพ่ Knight of Items นะคะ เขาก็เรียกว่าคุณต้องช่วยเหลือตัวเองอะเนาะนะคะสำหรับคนราศีเมษช่วงนี้ดวงยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 7 ของคุณนะคะ อันนี้ไพ่ใบที่ 6 เนาะมาดูไพ่ใบที่ 7 10 ดาบค่ะ เนี่ยไพ่10 ดาบ ไพ่ของการจบสิ้น ไพ่ของปัญหาทุกอย่าง ไพ่ของ การเจ็บป่วย การฉุกเฉิน เหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ เป็นไพ่ของบางทีก็หมายถึงเรื่องของ การทรยศหักหลังแทงข้างหลังด้วยนะคะ เป็นเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะทำให้คนลัคนาราศีเมษนั้นรู้สึกว่าเศร้าผิดหวังเสียใจอะ่ะแล้วไพ่ตำแหน่งที่ 8 เนี่ย ก็เป็นไพ่ The World The White House เป็นไพ่ ตึกพังนะคะ เนี่ย ไพ่ตึกพังเนี่ยเป็นไพ่ The Tower นะคือตำแหน่งที่ 8 ด้วยนะคะ หลายๆ คนเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะแล้วขึ้นในตำแหน่งที่ 8 ด้วยเป็นสภาวะแวดล้อมเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยบอกเลยว่า อาจจะถูกเลิกจ้างแบบกระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะ แบบว่าตั้งตัวไม่ทันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย สภาพของ สังคมมันไม่ค่อยเอื้ออำนวย สักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนราศีเมษนะคะ ช่วงนี้เรียกว่า หนักเลยคนราศีเมษนะคะ ระวัง การเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าไซต์ก่อสร้างพวกนี้ระมัดระวังนะคะ มันจะแบบมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้น นะคะ เพราะมันขึ้นตำแหน่งที่ 8 ด้วยนะ เป็นสภาวะแวดล้อมคือไพ่เหมือนบอกให้คุณรู้ว่า อย่าเข้าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มันอันตรายกับตัวคุณนะคนราศีเมษในช่วงนี้นะคะ อะไรที่มันเสี่ยงๆอะไรที่มันไม่ปลอดภัยน่ะ ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะ อย่าเข้าไปใกล้นะคะ ตำแหน่งใบที่ 9 เนาะจิตใจของคุณเป็นไพ่ Ace of Pentacles บางคนอยากได้ที่ดิน อยากได้บ้าน อยากได้รถก็ได้นะคะ อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับอยากจะได้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ อาจจะอยากได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรสักอย่างนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรอกตอนนี้เพราะว่าไพ่ใหญ่ๆที่เป็น Major Arcana ของคุณมันเป็น The Oak King ไพ่ Hangman แล้วก็ไพ่ High Priestess แล้ว The Tower ด้วยนะคะ มาเต็มนะคะไพ่ที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยช่วงนี้อยากได้อะไรก็ต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะคะสงบจิตสงบใจอยู่นิ่งๆเฉยๆไว้ก่อนนะคะไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ Page of Pentacles นะ ไพ่ Page of Pentacles เนี่ยก็เรียกว่า ในเรื่องของการเงินแล้วคุณก็จะมีรายได้เข้ามาอยู่นะแต่มันไม่เยอะ ถ้าหารายได้เสริมช่วงนี้ได้ก็ดีนะคนราศีเมษแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เรียกว่าเหมือน มีเคราะห์หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ยังไม่สามารถเอื้ออำนวยกับคุณนะคนราศีเมษนะคะ จากไพ่ที่เปิดออกมาแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะ 1. ระมัดระวัง ถูกเลิกจ้าง แบบกระทันหันนะคะ หรือว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างปุบปับฉับพลันทำให้คุณแบบว่า อาจจะต้องชะลอในเรื่องหลายๆเรื่องเกิดขึ้นนะ อาจจะต้องชะลอในเรื่องของการงานนะคะบางคนอาจจะถูกเลิกจ้างบางคนอาจจะต้องถูกเลิกจ้างแล้วกลับไปพักอยู่บ้าน ใช้ชีวิตอยู่บ้านสักพักหนึ่งนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหยุดนิ่งอะนะคะสำหรับคนราศีเมษ นะคะส่วนใครที่ตกงานอยู่ตอนนี้อยากหารายได้เสริมนะคะจริงๆรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนี่ทำได้นะเพราะไพ่สรุปเป็น Page of Pentacles แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสถานที่ที่คุณไปทำด้วยนะคะต้องปลอดภัยนะคะ อย่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆนะเพราะว่าไพ่ที่แวดล้อมขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ ส่วนใครที่เป็นพนักงานข้าราชการหรือว่าข้าราชการที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะคะช่วงนี้ยังทำไม่ได้นะคะยังไม่มีตำแหน่งไหนที่เอื้ออำนวยในการโยกย้ายแก่คุณเลยนะคะมันมีแต่ไพ่พักฟื้นหยุดนิ่งและชะลอตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินแล้ว การเงินเนี่ยเราหารายได้จาก รายได้เสริมหรือว่ารายได้เล็กๆน้อยๆได้นะคะไพ่การเงินขึ้นมาอยู่นะคะแต่ว่ามันขึ้นมาไม่ได้ เรียกว่าเยอะมากเท่าไหร่อ่ะนะคะแต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะเสาะหาในเรื่องของรายได้เข้ามาได้อยู่นะสำหรับคนราศีเมษนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดนะ คนโสดช่วงนี้นะคะถ้ามีเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรียกว่า หลายสิ่งหลายอย่างมันคลุมเครือไม่ชัดเจนอะ ไม่ชัดเจนยังไงหนึ่ง เลยคนที่เข้ามาเขาอาจจะมี คู่หรือว่า มีแฟนอยู่แล้วนี่ต้องระวังสอง คนที่คุณคุยนะคะหรือว่าคนที่คุณ พูดจากับเขาอยู่เนี่ยนะคะเขาอาจจะแบบว่าเฉยๆนิ่งๆกับคุณอยู่เขาไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้ความรักของคุณไม่พัฒนาเลยนะคะ สำหรับสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เหมือนกันนะคะก็คือ คนรักเนี่ยคนคุยเนี่ยเฉยๆนิ่งๆ ไม่ได้แสดงว่าแบบชอบเราเลยหรือว่าไม่แสดงออกว่า รักหรือไม่รักอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เรารู้สึกว่า รวนเลแล้วก็ไม่แน่ใจในความรักครั้งนี้นะคะเป็นความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ส่วน ในเรื่องของคนมีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่นั้นนะคะช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองนะคะแล้วก็ ระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะที่ผีเข้าผีออกนะคะตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะทำให้คู่ของคุณนั้นก็ดูคุณยากเหมือนกันนะคะดูยากเหมือนกันแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดวงดาวของคนลัคนาราศีเมษในเดือนมกราคมนะคะก็เรียกว่า มี ดวงดาวหลายๆดวงนะคะที่ โคจร ในลักษณะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดี 100% นักนะคะ เพราะว่าดาวในมุมต่างๆในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ ดาวจะไปกองกันอยู่ราศีมังกรภพกัมมะของคุณเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าในภพกัมมะของคุณและอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวศุกร์เนี่ย ต้นเดือนมกราน่ะ อยู่ในภพที่เรียกว่าภพที่9ของคุณพอไปปลายเดือนอ่ะ เขาจะย้ายไปภพที่10ของคุณซึ่งจะไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยนะคะก็เรียกว่า เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะสำหรับคนราศีเมษนะคะแต่ว่าในมุมของดวงดาวใหญ่ๆแล้วนะคะคนลัคนาราศีเมษเนี่ย ที่ต้องระวังก็คงจะเป็นเรื่องของการเงิน เพราะว่าตอนนี้ดาวราหูอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพการเงินของคุณแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า ราหูค้นทรัพย์ราหูล้วงทรัพย์นะคะก็เรียกว่า ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะแบบว่าอาจจะมีคนมาหลอกให้คุณไปลงทุนอะไรประมาณนี้เช็คให้ดีๆนะคะสำหรับคนลัคนาราศี เมษนะคะแต่ดาวดวงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสหรือว่าดาวเสาร์เนี่ยก็ยังให้คุณกับคุณอยู่ว่าอยู่ในภพกัมมะของคุณภพที่10นะคะ ก็เรียกว่าในเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีเมษในปี 2564 เนี่ยนะคะ ถ้าตั้งใจทำจริงๆจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะเพราะว่าดาวเสาร์ สำหรับดาวเสาร์ที่ย้ายเข้าสู่บ้านตัวเองในราศีมังกรนะคะ ทุกลัคนาราศีจำไว้เลยนะคะว่าดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้จะให้คุณมาก ใครที่ตั้งใจทำมาหากิน ใครที่ตั้งใจทำงาน จะได้รับคุณจากดาวเสาร์เยอะมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณตั้งใจและทำงานที่สุจริตนะคะ อดทนนิดนึงนะคะ ต้องมีความอดทนนะคะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่ แล้วก็เป็นลักษณะของความอึดความถึกความทนนะคะ ต้องใช้ระยะเวลายาวนานกว่าที่จะประสบความสำเร็จ แต่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืนยาวนานนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ออราเคิลให้กับคุณดีกว่า คนลัคนาราศีเมษนะคะ ไพ่ออราเคิลจะบอกคุณว่ายังไงบ้างนะคะ วันนี้มุมกล้องแม่หมอไม่ค่อยจะโอเค <laughs> ต้องขออภัยนะคะ ไปเที่ยวมาแล้วอุปกรณ์หายหมดเลย มาดูไพ่นางฟ้าบอกคนลัคนาราศีเมษหน่อยค่ะว่าไพ่นางฟ้าจะบอกว่าไงบ้าง Practice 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 นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ให้คุณเรียกว่าทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆเหมือนกับว่า ไพ่บอกคุณว่าให้คุณแบบ ฝึกฝน ให้คุณฝึกฝนอะไรที่คุณไม่ช่ำชองก็ให้คุณฝึกฝนนะคะ แล้วก็ทำมันให้ เรียกว่าชำนาญเลยนะคะ มันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลที่ออกมาแนะนำนะคะ ใบที่2บอกว่า perfect timing นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์สำหรับคุณนะคะ ที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ถ้าดูจากไพ่ยิปซีแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่บ่มเพาะในเรื่องของความสมบูรณ์แบบ สำหรับชีวิตคุณที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ อาจจะต้องรอนะคะ อาจจะต้องรอช่วงเวลาที่คุณจะต้อง move นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ Autumn ไพ่ใบนี้บอกว่านะคะ ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยนะคะ ทุกๆสิ่งนะคะ กำลังจะมาให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เรียกว่าใครที่สั่งสมทำอะไรไว้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็จะประสบความสำเร็จ ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็คงจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ออทัมนะคะ ประมาณนี้สำหรับ ไพ่ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนมกราเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบ take action อะไรมากมายนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษจริงๆแล้วตัวคุณมันอาจจะมีไฟมีพลังมี power แต่ว่าสถานการณ์รอบด้านไม่ได้เอื้ออำนวยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องนิ่งไปก่อนนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะสำหรับไพ่ที่ขึ้นมา ของคนลัคนาราศีเมษนะคะไพ่ High Priestess เนี่ยนะคะ ทำนายอีกแบบหนึ่งก็คือมันเหมือนกับมีสิ่งที่มองไม่เห็น คอยช่วยเหลือคุณนะคะสำหรับใครที่ไปทำงานที่ไหนแปลกที่แปลกทางหรือว่ามีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยลองกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่แถวนั้นด้วยนะคะบางทีเขาอาจจะมาช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะเนื่องจากไพ่ High Priestess ในอีกในหนึ่งมันหมายถึงเป็นลักษณะของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะคะสิ่งลึกลับซับซ้อนนะคะเวทมนต์อะไรพวกนี้นะคะ เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะมาช่วยเหลือคุณให้โชคให้ลาภก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะในเดือนมกรานั้น เป็นช่วงเวลาที่อุปสรรคหลายๆอย่างมัน เข้ามาหาคุณนะคะเพราะว่าไพ่เดอะ ไวฮันไพ่ตึกพังเนี่ยมันมา ในตำแหน่งที่8นะคะเป็นสภาพแวดล้อมของคุณเลยนะคะ ก็เรียกว่าบรรยากาศไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทำให้หลายๆคนอาจจะต้องหยุดชะงักในเรื่องของการกระทำอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องรอ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นการทายทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะมันอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าถูกเลิกจ้างถูกให้ออกนะในบางคนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานหรือว่า ระบบการบริหารจัดการอะไรบางอย่างนะคะที่มันมีปัญหาก็ได้นะคะสำหรับคนเมษในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าใจร่มๆใจเย็นๆนะคะรอเวลารอโอกาสที่เหมาะนะคะที่จะเดินหรือว่าก้าวต่อไปนะสำหรับคนเมษนะคะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรานะคะ จะไปเจอกันเดือนหน้าคลิปหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะคนเมษก็เรียกว่า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหยุดนิ่งไม่ใช่ move ต้องหยุดนิ่งไว้ก่อนนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ใจคุณคิดนักนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะไพ่ของคุณเรียกว่าดาวของคุณก็เรียกว่าในปี 2564 เนี่ยก็ยังเดินถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในปีหน้าเนี่ยดาวจะค่อนข้างเดินนิ่งหลายดวงนะคะ ก็เรียกว่าหลายๆคนน่าจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ก็เรียกว่า ใจเย็นๆกันนะสำหรับแต่ละคนนะคะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะจะเป็นยังไงอย่าลืมมาติดตามคลิปนะคะสำหรับวันคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ